สวัสดีครับมาอยู่กับผม SAJO TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ นี่ครับ ถ้าเอา เป๊ปซี่นะครับ อืม มาผสมกับเกลือครับ นี่ เกลือนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูกันเลย เดี๋ยวผมขอเวลาเปิดฝาแป๊บนึงนะครับ โอเค ผมก็เปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ลองใส่ดูกันเลย ดูเลยครับ นี่ครับนะดูเลยครับ ดูสิ นี่ครับ โอ้โห ดูสิครับ มันฟู่ออกมาเลยนะครับ ดูสิ ดูสิครับ เค็มมาก ลองอีกสักถุงกันดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอเวลานอก ดูกันเลยนะครับ มันจะฟูอีกไหม มันยังฟูครับ ยังฟู วันนี้ผมก็เล่นมากไปแล้วนะครับ นี่ครับ ผมเล่นเลยพี่เลนจริงๆเลยนะครับ พี่เลนมาก ถ้าเป็นขวดใหญ่ครับ อืม ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามผมด้วยนะครับ กด subscribe เลยนะ เข็มเข้าไปละ ตึงตึงอ๋อขอโทษครับผม เลยนะครับ แตกไม่แตกครับแตก โอ้ยนึกว่าจะไม่แตก ฮะดูให้เต็มตาอีกที โอ้ ผมเลิกเล่น ภาพช้าภาพช้าภาพช้าฮู้ จะไปซื้อน้ำตาลมาใส่แล้วครับเนี่ยโอ้โห เค็ม ท่านผู้ชมลองเอาไปทำดู เหม็น ลองไปทำดูนะครับมันจะหายซ่า ครับนี่ครับเห็นไหมครับ น่าจะเห็นกันนะครับ โอ้โห ให้เจ้ามากินมันจะตายไหมครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับเอ้ยไม่เอาดีกว่าให้ถึง หนึ่งพัน สองร้อย ไลค์นะครับ กระทืบไลค์นะครับกระทืบเข้าไปครับกระทืบ กระทืบกระทืบไลค์เข้าไปเลยนะครับโอเควันนี้ก็จะ